ครับ เอ่อวิ่งขนส่ง
มีคนส่งอยู่
ใช่ครับพี่
แล้วไปไงมาไงครับ
แล้วมันไม่ดีครับพี่มันมันถูก
อ๋อ
ใช่ครับเคยขายสูงสุดถึงพันห้าร้อยพันห้าร้อยไม้
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนทุกคนนะครับมาอยู่ที่ตลาดบางใหญ่นะครับด้านหลังผมนะก็จะเป็น เซ็นทรัลเวสเกตนะครับทุกคนผมพาทุกคนมาวันนี้นะครับมาดูร้านร้านหนึ่งซึ่งเป็นของหนุ่มนะครับอดีตเคยขับรถขนส่งนะทุกคนแต่ว่า เนื่องจากราคาค่าขนส่ง ได้น้อยต่อการขับนะครับก็เลย มาขายลูกชิ้นนะครับได้สูตรน้ำจิ้มมาจากเพื่อนนะครับโชคดีฮะทุกคนที่มีเพื่อนดีนะครับจนกลายมาเป็นร้านลูกชิ้นพฤกษ์ ลูกชิ้นหม้อไฟร้านด้านหลังผมนี้นะทุกคนทุกคนฮะภายในหนึ่งปี มีสิบเอ็ดสาขานะครับแล้วก็กำลังจะเปิดใหม่อยู่ที่สาขาตลาด World Market ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับการเตรียมร้านขั้นตอนการเตรียมร้านการจัดร้านก่อนการขายของพฤกษ์ลูกชิ้นหม้อไฟของหนุ่มคนนี้นะทุกคนที่เราไปดูกันเลยนะฮะ น้ำจิ้มนี่รสชาติอะไรนำครับ
ก็กลมกล่อมนะสามรสนะมันมีเปรี้ยวเผ็ดหวาน
กลมกล่อมสามรส เปรี้ยวเผ็ดหวาน
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
มีส่วนผสมเข้าๆอะไรบ้างเนาะเนี่ย
ก็มีน้ำมะขามเปียกแล้วก็พริกป่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้ำตาลเป็นต้นนะครับ ลูกค้าจะชอบขอมะเขือเทศ
อืม
อ่า อันนี้เอ็นหมู อันนี้หมูล้วน อันนี้ลมควัน ครับ สี่ไม้นะพี่ รับอะไรครับ สิบบาทเลยครับ สี่สิบครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพฤกษ์ลูกชิ้นหม้อไฟนี้มีลูกชิ้นอะไรบ้างครับ
มีเนื้อธรรมดา เอ็นเนื้อ หมูเอ็นหมู แล้วก็พวกไส้กรอก ไส้กรอกเป็นไก่หมดเลย
อ๋อเหรอฮะแล้วอันนี้อันนี้เป็นอะไรฮะ
ครับ อันนี้ชีสครับ
อันนี้ชีสและตัวนี้ฮะ
อันนี้ อันนี้นม อันนี้ลมควัน อันนี้ลูกชิ้นปลาครับ
ลูกชิ้นปลา
ครับผม อันนี้ปูอัด
โทษทีครับขายได้นานหรือยังครับเนี่ย
ขายได้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้วเหรอฮะ
ครับผม
ไม้ละกี่บาทครับเนี่ย
สิบบาททุกอย่างเลยพี่ ทั้งร้านเลย
ทุกอย่าง
ใช่พี่
อ๋อแล้วพฤกษ์นี้เป็นชื่ออะไรยังไงมาจากไหนครับ
ก็เพิ่งเป็นชื่อผมเองครับ
ชื่อเลยเหรอฮะอ๋อตั้งเป็นชื่อเลยวางวันละกี่ไม้อะไรกี่ไม้ครับเนี่ย
ใช่ครับ เอ่อ ทุกวันนี้ก็วันละพันไม้นะครับ
วันละพันไม้
ครับผม
อันนี้จะเป็นวันธรรมดาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ทุกวัน
มีสาขาที่อื่นอีกไหมครับเนี่ย
มีครับ มี มี ตอนนี้มีอยู่สิบสาขาครับผม
สิบสาขาเหรอฮะ โอ้ทั้งหมดเนี่ยตัวไหนนี่ไปไวกว่าเพื่อนครับ
ตัวไหนเป็นไส้กรอกแดงตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้
ใช่
คือไปไวกว่าเพื่อนเลย
ใช่ครับขายวันละสิบห้าโล
ลูกลูกค้าเขาเคย feedback ให้เราหรือเปล่าว่าเพราะอะไรเขาถึงมาซื้อซ้ำซื้อบ่อยอะไรเงี้ย
เขาบอกน้ำจิ้มอร่อยนะ
น้ำจิ้มเป็นที่น้ำจิ้ม
ใช่ครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่น้ำจิ้ม
แล้วน้ำจิ้มได้ไปไงมาหาสูตรอะไรยังไงที่ไหนมา
สูตรอันนี้เพื่อนแนะนำมาแล้วผมก็มาปรับ ปรับปรุงเอาเองอ่ะ รสชาติใช่ครับพี่
มาปรับปรุงเอาเอง อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โห
ใช่ครับ เคยขายสูงสุดถึงพันห้าร้อย พันห้าร้อยไม้
ไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้พี่
ไปได้ใช่ไหมฮะทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าฮะ
เอ่อ วิ่งขนส่ง
มีคนส่งอยู่
ใช่ครับพี่
แล้วไปไงมาไงครับ
แล้วมันไม่ดีครับพี่ มันมันถูก
อ๋อ ก็เลยต้องคิดหาวิธีการเปลี่ยนแปลง
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำ
เพื่อนแนะนำ
ใช่ครับพี่ เออ ให้บอกว่าใส่อย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็มาปรับปรุงเอาเอง
อ๋อเหรอฮะแล้วแล้วโทษทีฮะแล้ววันวันแรกที่มาขายขายที่ตลาดนี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ แรกๆผมวิ่งในกรุงเทพก่อนนะยังไม่ได้มา
บางเทพ
ยังไม่ได้ขายที่นี่
ยอดเป็นไงบ้างครับ
ก็หกร้อยเจ็ดร้อยอยู่นะ
หกเจ็ดร้อยอยู่แต่ว่า
ต่อวันหกร้อยเจ็ดร้อยไม้ต่อวัน แต่ว่ามันไกลบ้านเราไงใช่
อ๋อไกลใช่ไหมฮะ
มัน มันไม่เหลือ
ก็เลยต้องหาสถานที่ใหม่
ใช่
ก็เลยมาจับอยู่ตรงนี้
ได้ใช่พี่
ตรงนี้ นานเท่าไหร่เลยครับเนี่ย
ก็ประมาณปีนิดๆ
ปีนิดๆถือว่าไปได้สวยไหมครับ
ใช่ แรกๆก็ไม่ค่อยดีนะแรกๆก็สามสี่ร้อยไม้
ไปได้ไม่ค่อยดี คนก็ยังไม่รู้จัก
ใช่พี่
นี่ขนาดแรกๆสามสี่ร้อยไม้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ขนาดคนยังไม่รู้จักนะ
ครับพี่
นะฮะยืนพื้นตอนนี้เฉลี่ยแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณเก้าร้อยกว่าพันถึงพันไม้ใช่
เก้าร้อยประมาณถึงพันไม้
ครับ
ขายดีแบบนี้เคยมีคนมาถามปะ
มีครับมีมีมาเรื่อยๆนะ
อ๋อเหรอฮะ มีมาเรื่อยๆสิบสาขาแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ก็สิบสาขาแล้ว ใช่ครับ
ในระยะตั้งแต่เปิดมาคือปีหนึ่งใช่ไหมปีกว่า
ใช่ปีหนึ่งปีประมาณปีสามเดือนสี่เดือน
ๆสิบสาขาเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนๆที่ดูจากช่อง SpeedFoods ก็โทรมาถามว่าแฟรนไชส์นี้เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่
เอ่อถ้าเป็นเซตเซตนี้เลยก็คือสองหมื่นห้าเราได้อุปกรณ์หมดเลยได้สูตรน้ำจิ้มฟรีด้วย
แล้วสูตรน้ำจิ้มฟรีด้วย
ใช่ครับ
ได้เตาด้วยใช่ปะ
นะครับได้ทุกอย่างเลยที่เห็นเนี่ยได้หมดเลย
ทุกอย่างเลย อ๋อเฮ้ย
เซตนี้เลยครับทั้งร้านยกร้านเลย
เฮ้ยตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะขายแฟรนไชส์นึกว่าเป็นแฟรนไชส์จากที่อื่นนะมาเห็นเป็นอย่างนี้ก็เลยอันนี้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เลยนะทุกคน
อ๋อ ครับผม
มีพงมีเพจในการติดต่อปะ
มีครับเพจครับอันนี้
อันนี้อันนี้เป็นเพจเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพจลูกชิ้นหม้อไฟ
พฤกษ์ลูกชิ้นหม้อไฟ
ครับผม
คีย์ตามนี้ก็เจอเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วมีเบอร์โทรในการติดต่อไหมฮะสอบถาม
มีครับมี
มีเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
หกห้าแปดสาม
หกห้าแปดสาม
ครับชื่อพลึกนะครับ
ติดต่อคุณพฤกษ์ได้ตลอดเวลานะฮะ
ครับผม ครับได้ตลอดเวลาเอ่อเปิดขายทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลย
เปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับผม
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
ครับผมลูกชิ้นหม้อไฟก็ขอฝากร้านด้วยนะครับพิกัดอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยตลาดบางใหญ่สมายนะครับตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตครับเชิญมาแวะชิมกันได้นะครับครับอยากได้โปรโมชั่นที่หลังบอกได้นะครับลูกค้าจะได้อุ่นให้
ทุกคนครับสิ่งที่เพื่อนๆทุกคนเห็นทั้งมาทั้งหมดก็คือพฤกษ์ลูกชิ้นหม้อไฟนะครับอยู่ที่ตลาดบางใหญ่นะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับเปิดร้านตั้งแต่บ่ายสามจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับยืนพื้นที่ประมาณเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ไม้นะครับนี่ก็คือพฤกษ์ลูกชิ้นหม้อไฟนะครับอย่างน้ำจิ้มเนี่ยกี่แกลลอนนะฮะ
ห้าถึงหกแกลลอน
ห้าถึงหกแกลลอน
แกลลอนหกลิตร
หกลิตรเลยนะฮะนี่ทุกคนครับไม่ธรรมดาสำหรับร้านนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาทำธุระแถวตลาดบางใหญ่นะครับอย่าลืมแวะมาชิมมาอุดหนุนร้านหนุ่มไฟแรงคนนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFoods นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ